สวัสดีครับพบกับผมคุณวุฒินะกับ พี่บอสอ่ะเขาเรียกว่าพี่บอสนะคุณบอสก็ได้นะวันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะ มามาตีบอสเออ จะไปไอ้นี่เก็บครบห้าเอ้ยครบสิบอัน เฮ้ยพี่บอสเอาไอ้นี่เลยไหม เบสเบสไม่อยู่อ่ะเขาเบสเขาไปเล่น แอล แอล อ่ะ พี่บอส ขอนะพี่บอสสิบอันหรือยี่สิบอัน ยี่สิบอันเลยพ่อจะได้ไป
ฮะ
ยี่สิบอันเลยไหม
เก็บไปห้าอันน่ะเหมือนนั่นแหละตอนนี้พี่ไปสี่แล้ว
มีกี่อันแล้วนะ
สี่แล้วผมก็เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บพี่เก็บครบแล้วแล้วก็ตาวุฒเก็บนะ
ตีไปก่อนเนาะ
ว่ามาดูมาดูซ้ายมือซอมบี้ชื่อซอมบี้เต็มที่ป่าย มาแล้วไม่เออ
อาจจะพูดไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องก็ เพิ่งถ่ายอ่ะ ไม่เคยถ่ายเลยถ่ายครั้งแรกของชีวิต เมื่อไหร่แค่หน้ามันจะตีได้ไหมเนี่ย
หายากที่หายเหี้ย
โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
แล้ว ห้าได้ต่อไปตาตามุกเก็บ
หิวอ่ะ
ไอ้ดาบ ไอ้ดาบเก่าเก็บยัง
ขอโทษนะครับ
ยา
กินยาวิ่งเลยครับอืม อืมปัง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 
เสื้อที่พูดค้ามาจะบอกน้ำพังแล้วอ่ะ
ยังเนี่ย
เฮ้ยอย่าใส่อย่าใส่พี่พี่พี่ถอดไว้เพื่อก็มันจะไว้ใช้ใช้ตอนจำเป็นนะ
ผมยังเหลือหลอดเขียวอยู่เลย
ของพี่โหลดโหลดแดงแป๊บแล้วอ่ะเสื้อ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 นี่แล้วอ่ะ
ดู
ไปเลย รู้ได้กี่ชิ้นแล้ว
หนึ่งชิ้น
อีกสี่ตัวสินะ ดาบพี่มันพังมาพอกับหลายดาบแล้ว
เอาดาบผมมาล่ะยังมีอีกดาบหนึ่งอะ
แล้วตัวนี้ตีง่ายแปลกๆอ่ะ
เกิดมาดิวะ
อีก สามตัว
อืม อืมอืม
ไปไปไป
ตอนนี้มันตียากแปลกๆเว้ยเฮ้ยตีง่ายแปลกๆเว้ย เงียบ ตีก่อนแป๊บนึง เราจะพาท่านผู้ชมไปด่านสามกันนะ part หน้าหรือเปล่าเพราะผมถ่ายได้สิบนาที อาจจะเกินก็อาจจะเป็นได้ครับ อันนี้ part ที่หนึ่งเลยดีกว่านะ part ที่หนึ่งอาจจะมาแบบไม่รู้เรื่องเนี่ยพวกผมจะเอากะถ่ายว่าไปถึงบอสเลยฮะ ถูกไหมฮะคุณบอส เอ้ยพี่บอส
โปรโมทเซิร์ฟยัง
เดี๋ยวโปรโมท อาจจะไม่โปรก็ได้ เครียดจริงๆ เมื่อไหร่มึงจะตายสักทีเนี่ยฮะ
ตายแล้ว
อีกหนึ่ง
อืม
ไปถึงบอส skeleton ค่อยกินดีกว่าวะ เฮ้ย ขอกินคุกกี้หน่อยดิ จะตาย หิวหมดแล้วเนี่ย หิว งับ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 โอ้โห มึงโผล่มาก็โผล่มาโคตร
อยากให้เกมเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนาที กูไม่รู้เลย เพื่อนใช้ดาบวิ่งใกล้ฝั่งนู้นดีกว่า
นี่ดาบนี้ ดาบในตำนาน
เฮ้ย หัวเรามีลาวาเหรอวะ
ปะ เอายา
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วครบแล้ว
มันวิ่งเสือเอา เนี่ย เฮียไอเศษทองเก็บไว้ดีกว่า เฮ้ยเราก็ไม่เราก็ไม่ได้มี
มาดิพี่บอสรีบมา
เฮ้ยลูกธนูอาบยาพิษพี่ได้สี่แปดมาแล้วไม่กี่อันเองโอ้
ขอดิพี่บอสผมไม่มีสามสิบเอ็ดแล้ว
ไอสัตว์ต้องใช้สามอัน
พี่บอสเอามาดิผมมียี่สิบแปดอัน
ไม่ใช่มันมันใช้มันใช้มันไอ้นี่ไงห้าสิบอันแล้วคุณไปแลกสามครั้ง โอ้ ช่างแม่งเถอะ ยาว
เอ้ยอย่าวิ่งเร็วอ่ะไปเก็บของในกล่อง Ender ก่อนดิ
เก็บยาแล้วอ่ะ
เก็บแล้วเหรออ่ะ
มัน
ผ่าดงมาเลยนะ
ทำไมต้องกินตอนนี้เลยพี่พี่กินตอนเจอวิสดีกว่า ตอนนี้วิ่งวิ่งเดียวเลยวิ่งโกยเลยนะ มีแจ็คเลยมีแจ็คเลย
โอ้แม่งเหมือนรถแข่งเลยครับอืมผ่านได้แม่งอย่างบุดบิดอ่ะอ่านะ
มันจะผ่านได้หรือเปล่า โอ้ยเหี้ยเกือบปิวเลยสัตว์เมื่อกี้ skeleton กินสัตว์ไม่กินเลย โคตรมา วิเศษทองทำไมไม่ได้ใช้
เฮ้ยใช้เศษทองใช้ใช้ไปแลกของ ไอ้ดาบสามเนี่ยไม่ต้องกินอะไรให้พร้อมก่อน กินยาฮิม กวนตีนกู
แม่งกลับไม่ให้เราวางอ่ะมันไม่ให้เรานั่นนะมันไม่ให้เรา
เฮ้ยแต่เซิร์ฟนี้เขาดีนะ แต่ถามก่อนแล้วพี่บอสจะขึ้นมาไงอะ
โอ้ no โอ้ no
ขึ้นทางนี้ก็จบ
ต้องเกิดระวัง เร็วๆดิ สนใจแล้วเร็วๆ ไม่ตายเราไปเร็ว
จบไป ไปเลย หนึ่ง สองสาม แม่
ยาเลยนะ หมูตัวโลอะไรอย่างงี้ ไอ้เหี้ย
อืม
อเล็กซ์ คุณจะไม่ต้องเสี่ยงตายถึงขนาดนี้ถ้าคุณมาปรึกษาฉันก่อน มีเกลือเป็นหนอนในนี้ ฉันขอเตือนคุณว่าอย่าบ้าระห่ำทำอะไรจนกว่าฉันจะหาหนอนตัวนั้นได้
ตำรวจเป็นคนหา
นั่นหน้าที่ฝ่ายกิจการภายใน
รอดไหมรอดไหม
ฉันจะส่งไม้ต่อ
เย้
คงรอด
เฮ้ยคุณยา ไม้สติ๊ก
เครื่องจักรไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนอย่างมนุษย์ มันไม่เข้าใจคุณค่าของชีวิตมนุษย์ทำไมมันถึงไม่จิตไปฆ่ากันล่ะ การจะใช้กฎหมายเกี่ยวกับความเป็นความตาย